ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกวุฒิสภาค่ะดิฉันนางพรพิมลสำริดผ่อง ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในฐานะกรรมาธิการ ในส่วนของตัวหลักการทั้งสองร่างพระราชบัญญัติทั้งสี่ฉบับนะคะคือโดยโดยหลักแนวทางในเขียนในการเขียนหลักการของร่างกฎหมายเนี่ยก็คือเราจะเขียนให้ทราบถึงตัว เนื้อหาของตัวร่างพระราชบัญญัตินี้ว่ามีการแก้ไขเพิ่มเติมหรือ เพิ่มในเรื่องใดบ้างซึ่งในส่วนของเรื่องของของถ้อยคำเนี่ยก็จะเป็นการพิจารณาถึงถึงความเหมาะสมในการเขียนนะคะคือในส่วนของร่างพระราชบัญญัติฉบับแรกเนี่ยคือคือจริงๆแล้วทั้งสี่ฉบับเนี่ยเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้สอดคล้องกับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบของรัฐธรรมนูญทำนองเดียวกันหมดแต่ทีนี้ในส่วนของการเขียนถ้อยคำที่ มีความแตกต่างกันในการกล่าวอ้างถึงมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบของรัฐธรรมนูญที่อยู่ในหลักการนะคะ คือคือในส่วนของหลักการเนี่ยหรือสาระสำคัญของหลักการเนี่ยยังคงเป็นเป็นเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าในส่วนของฉบับแรกที่ไม่ได้พูดถึงก็เนื่องจากว่า ดูคือมีการพิจารณาแล้วว่าในเรื่องของความสอดคล้องเนี่ย ที่มีการแก้ไขนะคะคือเขียนไว้แล้วว่าสอดคล้องกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในที่นี้ก็คือมีการอ้าง กล่าวอ้างถึงต่อในส่วนของเหตุผลว่า มีที่มาก็คือมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบของรัฐธรรมนูญนั่นเองที่ไม่ที่บัญญัติเรื่องของการกำหนดเหตุพ้นจากตำแหน่งและการแต่งตั้งของตุลาการศาลยุติธรรมไว้นะคะก็เลยไม่ได้กล่าวอ้างซ้ำอีกในส่วนของหลักการค่ะขอบพระคุณค่ะ